ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น แปด ค่ำ เดือน แปด เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า โยจะบุพเพ พมัชชิตวา ปัจฉา โสนัปพมัชชิติ โสมังโลกังปภาเสติ อัปภามุตโตวะ จันทิมา แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ผู้ใดประมาทมาก่อน ภายหลังกลับไม่ประมาท ผู้นั้น ย่อมยังโลกนี้ให้สว่าง เหมือนดวงจันทร์พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้น เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนฟังทั้งหลาย วันนี้ก็ เป็นวันปลา เกือบเกือบกึ่งกลางเดือนนะ อีกสองวันก็กลางเดือนแล้ว แล้วก็ วันเสาร์หน้า เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันอาสาฬหบูชา และก็ถัดไปก็เป็นวัน เข้าพรรษา นะ นี่ <coughs> ก็ถือว่าเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป ทุกสิ่งทุกอย่างมี ความเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดเวลา นะ ไม่ว่า เราจะคิดว่ามัน <coughs> เหมือนกับมันเที่ยงแท้แต่จริงๆแล้ว มันมีความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะ คนสัตว์สิ่งของต่างๆบางอย่างนี่เป็นสมมุติ แต่บางสิ่งบางอย่างก็ เป็นตัวธรรมะ เพราะฉะนั้น ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ ได้ยินได้ฟังธรรมะมาพอสมควรแล้วก็ ใช้ปัญญาพินิจพิจารณาในการแยกแยะ ว่าสิ่งไหนคือ สมมุติสิ่งไหนคือตัวธรรมะ ยกตัวอย่างว่าชื่อ <coughs> ที่เราใช้เรียก ไม่ว่าคนสัตว์สิ่งของ นั่นคือสิ่งสมมุติ ไม่ว่า ชื่ออะไรก็ตาม ชื่อเล็กชื่อใหญ่ชื่อเหยียด <laughs> ชื่อนายกนายกนายก นั่นเป็นสิ่งสมมุติที่เขาสมมุติขึ้น เพื่อให้ได้รับรู้ ทีนี้ในตัวธรรมะก็คือ ความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลง หรือว่าวันเวลาก็เราสมมติขึ้น อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday <laughs> สมมติภาษาต่างๆนะหมุนเวียนเปลี่ยนไป นะนี่ก็ เป็นสิ่งที่สมมติ แต่เวลานั้นคือเป็นธรรมะ ของจริงที่มันเปลี่ยนแปลงสัจธรรม เปลี่ยนแปลง หรือว่า บางคนสมมติว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เป็นวันหยุด แต่ว่าธรรมชาตินั้นไม่หยุด <laughs> อย่างเช่นว่าหญ้า วางสวนปาล์มสวนยางนี่ ไม่หยุดออก มีเวลาเสาร์อาทิตย์ก็หยุดงานก็ไปตัดหญ้าที่สวนปาล์มกันแล้ว <laughs> ทำหน้าที่ ในตอนกลางแต่ก็ก็ อนุโมทนาบุญนะ ญาติโยมที่ว่า วันพระนี่ก็ยังเปิดวิทยุไว้ <coughs> ปกติเป็นรายการหนึ่ง วันหนึ่งวันหนึ่งเช้าหนึ่งหนึ่งนี่หลายคนเหมือนกัน บางคน อดท่ายกขึ้นมาว่ารุง เต้นที่จะเสียบมองข้าวก่อนนี่เสียบปลั๊ก วิทยุก่อน <laughs> ฟังวิทยุก่อน อยากรู้ว่าใคร มอบ ความสุขมอบเสียงเพลงให้ใครกัน คนนั้นรู้ไหมคนนี้รู้ไหมมอบให้แล้วนะโตกัน Do you know <laughs> you รู้รู้หรือยัง <laughs> ท่านผู้ฟัง เอาละวันนี้มีข้าวมาแจ้งข่าวดีสักเรื่องหนึ่ง นะมีข่าวมาแจ้งข่าวดี เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่ก็โรงเรียนวัดบันส่วน คงวิทยาคาร ก็ได้ ต้อนรับ ผู้อำนวยการโรงเรียนคนใหม่ หรือพ่อ ย้ายมาไหม นางสาววิไลวรรณชูทอง นะ นางสาววิไลวรรณชูทองนำคุณชูทองนี่แถว บ้านสวนนี่ก็มากเหมือนกันนะ แถวสวนโนดก็มีวันก่อนไปเทศที่วัดสวนโนด ญาติโยม มา <coughs> ส่งพ่ออ๋อก็บอกอ๋อ วันก่อนนี่จำได้แล้วท่านไปเทศนี่เทศดีนี่มา อาตมาบอกขอบคุณนะนัวเจ้าวัดก็เบอร์โทรไว้แล้ว <laughs> ทีหลังนั้นได้ไปลาว แถว สวนโนด ทีนี้ในวัน ที่ก็มาส่งพ่ออ๋อวิไลวรรณนี่ท่านผู้ฟัง ก็ ญาติโยมบ้านสวนส่วนใหญ่แหละไม่ทราบนะไม่ได้ทราบเพราะวันนั้น อาจารย์กับน้องมานั่งคุยกับอาตมา ที่งาน ว่า อาตมาก็บอกว่าโอ้แปลกจังพ่อคนนี้นะอาจารย์กับน้อง ปกติไม่เคยพบที่ผอ.ย้ายมาแล้ว มีคนมาส่งแล้วก็จัด เลี้ยงต้อนรับ ขนาดนี้ ในสายตานี่ถือว่าจัดงาน ระดับ ถือว่า ใหญ่เลยนะ คือหมายคือว่าคนมากแล้วแขกผู้มีเกียรติมาก คน ผู้มีเกียรตินี่คนสำคัญสำคัญระดับการศึกษาสูงๆหรือว่าทำงานดีๆต่างเพศต่างกระดับสี่สูงๆหรือว่า ระดับ <coughs> ข้าราชการบำเหน็จบำนาญกันมากันมากมาย อาตมายังแปลกใจ นะไปกับพระครูกันตยาพรนั้นไปกับประธานพรหมไป ทางโรงเรียนเขานิมนต์ไป ไปไปรวมต้อนรับท่านผอ.คนใหม่ ทีนี้ในช่วงที่ มีการกล่าว ก็เรียกว่า อวยพรหรือ ผู้ที่อาวุโสกว่าก็ให้โอวาท หรือว่าแสดงมุทิตายินดีนะ ท่านผอ.พัชรามั่นคงนี่อดีตผู้อำนวยการ โรงเรียน ดอนสารนำวิทยาแต่ภายหลังท่านย้ายไปเป็น ผู้อำนวยการผู้อำนวยการโรงเรียนควนขนุนหรือว่าไส้ยาวตรงนั้น ท่านก็พูด พูดไล่ไล่รายการเหมือนกัน แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่พูดดีท่านบอกว่า เนี่ยพ่อ ควักเนื้อควักตัวไปกับเจ้าวัดนะ เพราะว่าเจ้าวัดท่านใจดี นะ ถ้าโรงเรียน อยากให้ช่วยเหลือ โดยเฉพาะ เรื่องทุนการศึกษานักเรียนนี่ <laughs> ป้าป้าอะไรนี่ปรึกษาท่านได้ <laughs> หลายคนก็ว่ารอ ไปตัวซาลา แต่อาตมาอันไปสังเกตหน้าเจ้าวัดหรือพระท่านพรหม ท่านไม่ค่อยยิ้มเลย <laughs> แต่จริงๆแล้วท่านเมตตาท่านคงนะ ไอ้ที่ไม่ยิ้มมันอาตมาคิดเต้นในใจว่า จานกับไล่รายการอยู่ดู นะวัดบ้านทวนนี่พัฒนาไม่หยุดท่านผู้ฟัง พัฒนาจนว่าได้รับรางวัลสูงสุดแล้ว วัดพัฒนาวัดพัฒนาดีเด่น วัดพัฒนาตัวอย่างดีเด่นโอ้มากมายไล่รายการ สมเด็จก็ มาแล้ววัดบ้านสวน ช่อง พระเดชพระคุณ เจ้าพระคุณสมเด็จนี่มาแล้วเสด็จมาแล้วมาแล้ว นะคือจัดงานใหญ่ๆโตๆมามากมายนะถือเป็นวัดสำคัญ แล้วพ่ออ๋อพระจรากาพูดเหมือนที่เราได้ยิน คนก็มักจะพูดกันว่า วัดบ้านโรงเรียนใช่ไหม บวรนี่ บวรนี่ ใครๆก็พูดกัน เพราะว่าเนี่ยจำเป็นต้องพูดเพราะว่า โดยเฉพาะโรงเรียน ระดับประถมนี่ก็ต้องให้ความสำคัญกับชุมชน เพราะว่า วัดบ้านโรงเรียนเนี่ยจะอยู่ได้ก็ต้องอาศัยชุมชน นะ คืออาศัยบ้าน บ้านอาศัยวัดวัดอาศัยบ้านสมัยก่อนนี่ก็เรียกว่าโรงเรียนวัด นี่ก็ต้องภาคภูมิใจว่า โรงเรียนวัดบ้านสวนนี่ยังมีวัดนำหน้ามีความเกี่ยวข้อง และก็ต้องไม่ลืมบุญคุณของ คนสมัยก่อนสมัยแต่แรกโดยเฉพาะ โรงเรียนวัดบ้านสวนกันต้องนึกถึง พ่อท่านคงนะจึงมีกำลังว่าคงวิทยาคาร นี่กำกับเอาไว้นะไม่ลืม ผู้ที่ ให้ความสำคัญ กับชุมชนกับโรงเรียน นะ แล้ววันนั้นนี่ <coughs> ผู้นำชุมชนก็ ไปกันบ้างแล้ว แล้วก็ ว่าที่ผู้ลงสมัคร เรียกว่านักการเมืองท้องถิ่นก็ไป อาตมาก็ไปสะกิดตามจริงก็เห็นว่าก็ได้ยินว่าอีลงสมัครกันนะท่านบอกว่าครับ ท่านถามว่ามันหรือบ้างคิดว่าได้ไหม <laughs> อาตมาว่าก็ได้แหละ แต่คิดในใจว่า ได้มากได้น้อยก็ ขึ้นอยู่กับ หลายสิ่งหลายอย่างประกอบกันนะท่านผู้ฟัง นะปีหน้านี่คงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วนะในเรื่องของ การเมืองการเมืองก็ต้องเกี่ยวกับชุมชนเหมือนกันต้องเกี่ยวกับโรงเรียนต้องเกี่ยวกับวัด แต่สำคัญคือ เรามีเจตนาที่ดีเพื่อให้ บ้านเมือง ของเราทุกที่ทุกแห่งในทั่วประเทศ ได้รับการพัฒนาพร้อมๆกันไป ทั้งความรู้คุณธรรมจริยธรรม สิ่งต่างๆทั้งวัตถุและจิตใจทุกอย่าง แล้วนั่นที่ก็รู้สึก ดีใจ <laughs> ใช้คำว่าดีใจขอบคุณ เพื่อนสมัยเรียน ตอนนี้ก็เป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนควนขนุน คุณครูปัจจรีเลื่อนนคาบนี่คนสมัยเรียนประถมเมื่อก่อนอาตมาเรียน โรงเรียนวันบ่อทรายนั่นก่อนนะ ข้างข้างวัดโดนกลานตรงนั้น เพื่อนคนนี้ก็เก่งมากสมัยก่อน อยู่ช่วยสมัยก่อนนี่อาตมาก็ บัดที่กันแต่ก่อนเกินขึ้นอยู่ช่วยเพื่อนต่างห้องเราเรียนเก่ง แล้วก็ เมื่อก่อนนี่ไป สอนอยู่ที่โรงเรียนสตรีภูเก็ต อาตมาก็ ไปอยู่ที่ภูเก็ตก็หลายปีเหมือนกันก็ได้พบกันไม่กี่ครั้ง พอนี้คุณครูปัจจรีก็ย้ายมา <coughs> ควนขนุน ก็มาเจอกันแล้ว พ่อบอกว่า เนี่ยเห็นว่ามีพระมหาวัดบ้านสวนเป็นเพื่อนกับกับปัจจรี ครูก็เลยนำของมา ควักมาถวายด้วยวันนั้นแล้วก็ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วย นะทุกท่านนี่คือเรื่องราวในการทำหน้าที่ต่างๆของ วัดบ้านโรงเรียนนะท่านผู้ฟังเอาทีนี้ ช่วงนี้ท่านผู้ฟังเหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดวัน ถึงวันสำคัญแล้ว ที่เราพบเห็นกันในยุคช่วงสมัยนี้เวลานี้คือรถทัวร์วิ่งไปวิ่งมา บ้านหน้าบ้านของท่านผู้ฟังกัน เห็นไหม คน ญาติโยม หรือว่าญาติสนิทมิตรสหายคนไกลๆก็มาเยี่ยมบ้านเรากัน ก็ต้องภาคภูมิใจนะ วัดบ้านสวนคนคนนู้นนี่คนมากกันมากแต่ละปีทุกๆปี นะ ยกเว้นปีที่โควิดระบาดนะอันนั้นก็ยกเลิกกันการ ทัวร์บุญกันแต่นี่ตอนนี้มากกันคลึกครื้นมากมายแล้ว แล้วก็วัดบ้านสวนก็พร้อมรองรับ ห้องน้ำห้องตาสถานที่ อำนวยความสะดวกดีมาก เขาก็เลยมากันจำนวนมาก แล้วก็ที่ ไม่คาดก็คือเทียนพรรษา เราเทศกาลถวายเทียน อาตมากับประชาสัมพันธ์ตั้งแต่ปีที่แล้วได้พ้นเหมือนกันปีที่แล้ว แต่ปีนี้เนี่ยยังไม่เห็นที่ท่านผู้ฟัง <laughs> คือประชาสัมพันธ์ว่าเปลี่ยนจากเทียนพรรษาเป็น ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวนี้ก็ผลิตออกมามากนะ เพราะความมุ่งมั่นในการถวายเทียนคืออยากให้แสงสว่าง นะพระสงฆ์องค์เจ้าท่านได้อ่านหนังสือหรือว่าติดตามมุมต่างๆ ของวัด <coughs> ของสถานปฏิบัติธรรม ญาติโยม มาธุระวัวรุ่งรุ่งกลางค่ำกลางคืนก็ได้มองเห็นทาง นะ แล้วก็ สามารถประยุกต์ได้นะ นัตติปัญญาสมาภา แสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มี เนี่ยการที่เราได้ง่ายสิ่งที่เป็นประโยชน์พินิจพิเคราะห์พิจารณา วิเชยธัมมังสุขตปสัตถัง พระพุทธเจ้าตรัสว่าการให้ที่พิจารณาดีแล้ว นั่นคือการให้ที่ที่ถูกต้องนะที่ควร นะ คือให้แล้วได้ใช้ประโยชน์จริงๆท่านผู้ฟัง ถึงข้อดีของ หลอดไฟหรือแผงไฟโซลาร์เซลล์นี่มีมาก หลายประการอย่างเช่นเป็นต้นว่าราคามันก็ ไม่แพง ไม่แพงเกินไป แล้วเมื่อ ติดตั้งแล้วนี่ช่วยประหยัดไฟเพราะว่า ไฟโซลาร์เซลล์นี่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เป็นสำคัญคือฟรี <laughs> ได้ได้พลังงานฟรีมาจากธรรมชาตินะ แล้วก็เลือกติดตรงไหนก็ได้ นะเพราะไม่มี เรียกว่าระบบหรือว่า สายไร้ยุ่งยาก เมื่อไม่มีระบบ ไร้ยุ่งยากก็ลดค่าใช้จ่ายในการ จ้างช่างมาเดินระบบ นี่ประการที่สองนะลดค่าใช้จ่ายหรือว่าการซ่อมบำรุงก็ ไม่จำเป็นอะไรเพราะมันสำเร็จรูปไปแล้วใช้ได้เลย นะ แล้วก็ระบบรุ่นใหม่นี้สามารถเปิดปิดอัตโนมัติ แข็งในคนผลิตขึ้นมานะนี่กล้องปีที่แล้วยังใช้ได้อยู่เลยแต่ว่า <laughs> ไล่ชุดในวัดนี้ยังใช้ได้แต่ว่ารู้สึกว่า บางหลอดบางดวงนี้ แบตเตอรี่มันค่อนข้างจะเก็บไฟได้น้อยลง ก็เป็นธรรมดานะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพราะฉะนั้นปีนี้ก็เอาของไม่มาไว้กันแล้วท่านผู้ฟัง นะใครอยู่ใครได้ยินไหม เชียงไปถึง นครสงขลาตรังไหมนี่ <laughs> อย่าชมรถมาแถว ตรังนี่มามากเหมือนกันนะแต่ละปี แต่นครนี่มาก็เพื่อน ไล่กันรถทัวร์ คนอาจใหญ่คนสงขลาก็มามาก มาวัดบ้านสวนคนกันนุ่นกัน อาจารย์กวางเนี่ยแล้ว <coughs> เอาทีนี้พูดถึง ธรรมะกันมั้ง การที่ญาติโยมเขา ชื่นชอบหรือว่าไปทัวร์บุญนี่ น่าชื่นชมเหมือนกัน เพราะว่า พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เรื่องของการ ไป ที่สถานที่สำคัญนี่ ถือว่า ได้บุญมาก โดยเฉพาะชาวพุทธถ้านึกถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วครับ การนึกถึงสถานที่สำคัญ สถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมปรินิพพาน ที่ประเทศอินเดียเนปาลหรือแดนชมพูทวีป นะ ก็คือได้ไปสวดมนต์ได้ไปฟังธรรมได้ไปปฏิบัติธรรม นะจะได้บุญมาก ถ้าอันนี้คือไปที่พุทธคยา อาตมาเคยไปแล้วท่านฟัง ต้นปะสีมาโพต้นไม้ ที่พระพุทธเจ้าประทับหนังแทนวัชราอาสน์ที่พระองค์ได้บรรลุธรรม นี่ไปถึงแล้วสบายใจชื่นใจเกิดปีติ นะ คือได้เห็นว่า พระพุทธเจ้ามีจริง พระธรรมคำสอนของหลวงนี่ปฏิบัติแล้วให้พ้นจริง ป้องกันไม่ให้ไปอบายหรือที่ชั่วมีแต่ความสุขมีความเจริญ พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติ ดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เมื่อท่านปฏิบัติได้พ้นจริง แล้วก็สืบต่อพระพุทธศาสนา มาจนถึงยุคปัจจุบัน นั่นแหละ และที่บอกว่าพระองค์เคยตรัสไว้ใน มหาปริพานสูตร ที่กล่าว ว่าการ ที่ พุทธศาสนิกชนไป ทัวร์หรือไป ยังสถานที่ต่างๆนี่จะมีบุญตรัสไปกับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์ ชนละใดเที่ยวจาริกไปยังสังเวชนียสถานสี่สถาน คือสถานที่ประสูติ ตรัสรู้ แสดงปฐมเทศนา และเสด็จดับขันธปรินิพพาน หากมีจิตเลื่อมใส ชนเหล่านั้นทั้งหมดเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก จักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ อย่างนั้นวัง มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาถ้าได้ไป สถานที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ได้ไป สวรรค์ พระเจ้าตรัสเอาไว้ท่านวังนะ มาทีนี้บางคนบางท่าน ก็ <laughs> อาจจะไม่ทันแล้วก็ไปอายุมากแล้วหรือสุขภาพไม่ดีแล้ว ก็อย่าน้อยใจอย่าเสียใจท่านวัง แต่ถ้าคันถ้าญาติโยมท่านไหนที่ยังพอมีกำลัง โดยเฉพาะมีกำลังทรัพย์ <laughs> ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ต้องมีทรัพย์กัน มีโอกาสเดินทางไปอินเดียก็ ก็เชิญนะโยมนะถ้าไปได้ แต่ถ้าท่านผู้ฟังต่อให้มีกำลังทรัพย์แต่ไปไม่ได้ก็อย่าเสียใจที่บอกก็คือว่า ประเทศไทยเรานี่เปรียบเสมือนมี สถานที่สังเวชนียสถานจำลองอยู่ เกือบเกือบ ทุกวัดแล้ว หลายๆวัดมี ยกตัวอย่างว่าวัดบ้านสวนของนุ่นนี่ มีเจดีย์เฉลิมพระเกียรติ แล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุ คืออัฐิพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่พระครูพิพัฒน์สิริธรหรือพระท่านคง ท่าน ได้มาจากอินเดีย แล้วก็ต้นโพ ท่านได้มาจากอินเดีย เอามาปลูกไว้หลายปีแล้ว อ่าเนี่ย ญาติโยม ไม่ได้ไปชมพูทวีปก็มาที่วัดบ้านสวนได้ แต่สำคัญคือต้องมีศรัทธามีความเลื่อมใสนะ เป็นการสร้างสมบารมี ต่อพระรัตนตรัย แล้วก็เมื่อมีศรัทธาแล้วก็ต้องมีเวลากัน <laughs> ศรัทธาอย่างเดียวไม่ทำไรก็ไม่ได้บุญล่ะถ้าแต่คิดแต่ต้องมีเวลาในการเดินทาง มายังสถานที่ ที่ควรบูชา สุขภาพร่างกายก็ดีสมบูรณ์แข็งแรง แต่ถ้าให้ดีไปยิ่งกว่านั้นคือ มีพระสงฆ์องค์เจ้าที่พอมีความรู้ในทางธรรม ท่านเทศนาสั่งสอนทำให้ฟัง ถ้าได้ปานนี้คือครบสมบูรณ์เลยนั่นวัง จิตใจเราจะเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญ มีความเจริญรุ่งเรือง เกิดจากนี้ไม่ว่าเราจะมี ฐานะ ด้านสุขภาพหรือว่า ฐานะเรื่องของ ทรัพย์สินอะไรก็ตามเป็นอย่างไรแต่ต่อไป ถ้าเรามีความสมบูรณ์ทางจิตใจเป็นบุญมาก เราจะได้ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไป นะ แล้วก็จงภาคภูมิใจประเทศไทยเรานี่ มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ผ่านมาทุกพระองค์ เป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภก ทรงเป็นพุทธมามกะ จะเราเป็น ร่มโพธิ์ร่มไทรของพระพุทธศาสนา ทำให้พระพุทธศาสนานี่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก วัด สองหมื่นสามหมื่นวัดทั่วประเทศ และก็พระภิกษุสามเณรนี่ก็ สองแสนกว่ารูปนะปัจจุบันนะนะ เนี่ย เพราะว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ดี นะ แต่สำคัญที่สุดคือเรื่องของจิตท่านผู้ฟัง นะ เรื่องของจิตนี่ที่บอกว่าจิตมีความเลื่อมใสนี่ เราจะได้ดีหรือไม่ดีอยู่ที่จิตคิด นะ ถ้าเรามีจิตคิดดีเป็นสมุฏฐาน คิดมันเพื่อคิดมากๆในคิดที่ดีนะคิดเป็นกุศล พหูฐานจินตีมีท่านความคิดที่ดี เราก็จะมีความเจริญ พบกับความสุขมากกว่าความทุกข์ นะ แล้วก็จิตเรามันต้องการอาหารเหมือนกันเหมือนร่างกาย ร่างกายต้องการอาหารครบห้าหมู่ จิตก็ต้องการอาหาร แต่อาหารของจิตคือเรียกว่าธรรมารมณ์ ทีนี้ อาหารของจิตนี่มันมีต่างอาหารที่เป็นคุณและเป็นโทษเหมือนกันเหมือนอาหารทางทางร่างกาย อาหารทางร่างกายบางประเภทก็เป็นที่เขาเรียกว่าอาหารขยะ <laughs> ร้อยอย่างเดียวแต่ไม่มีประโยชน์ ก็อันคือโทษของอาหาร ที่อาหารที่ มีประโยชน์ก็เหมือนอย่างเช่นผักผลไม้ หรือคนแต่แรกเขาเรียกว่าว่านเป็นลมก้มเป็นยา นั่นจัดเป็นอาหารประเภทที่ดี ในทางจิตอาหารที่ดีก็คือกุศลธรรม หรือธรรมะ ตัวอย่างว่า ศีลสมาธิปัญญาอิริโอตปะ ความละอายชั่วกลัวบาป เราฝึกให้มีความเจริญ เมื่อเราฝึกจิตมีความเจริญแล้ว มันจะส่งผลในร่างกายดีเหมือนกันนะเพราะบุญมันหล่อเลี้ยงซึ่งกันและกันทางกายทางจิต ฝึกสมาธิให้มีความตั้งมั่น นะเมื่อทำได้ปนี้จิตของเราจะมีความผ่องใส กิเลสที่มีอยู่แล้วแต่ก่อน ไม่ว่าติดตามมาจากภพชาติไหน มันก็ค่อยๆคลายค่อยๆหายไปความเศร้าหมองจิตมันก็ค่อยๆคลายค่อยๆหายไป นะนี่เพราะเรา ทำได้ถูกต้อง พอรู้ผิดชอบชั่วดีขึ้นมาแล้วนี่ เราก็เลือกที่การทำจิตให้ถูกต้องเรียกว่าการบริหารจิต ภาษาพระเรียกว่าเหมือนเปรียบเสมือน สัตว์ ช้างม้าวัวควาย ที่มันตก บ่อตกหลุมตกโคลน มันพยายามดันตัวยกตัวขึ้นให้พ้นจากโคลนตม เหมือนจิตของเรายกให้พ้นจากกิเลส หรือบางครั้งไม่ได้ดั่งใจ สิ่งต่างๆที่มากระทบที่ไม่ได้ดั่งใจ เราก็ต้องใจธรรมะ ความก้มใจ ไม่ ไปตามอารมณ์ไม่ไม่ไปตามอำนาจ โลภะโทสะโมหะนี่ก้มจิตก้มใจ แล้วฝึกจิตให้มีความบันเทิง <laughs> ความบันเทิงนี้บันเทิงในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมนะ อย่างเช่นว่าทำบุญทำดีคิดดีพูดดีทำดี นะนั่งสมาธิจนจิตเกิดความบันเทิง หรือการรู้จักปล่อยวางมั่ง บางเรื่องบางราวนี่อย่างเช่นอดีตเรากลับไปแก้ไขไม่ได้แล้ว ก็จำเป็นต้องปล่อยวางไป เหมือน บทกลอนที่เคยนำมาเสนอเลยว่า ตนเตือนตนเท่านั้น จะพ้นผิด ตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือน ตนแช่เชือนใครจะเตือนให้ป่วยการ เนี่ยเพราะว่าจิตของเราของใครของมันไม่ใช่ของเราเดียว จิตใครจิตมันนั่นก็ ตอนมาก็มาคนเดียวตอนไปก็ไปคนเดียวจิตดวงเดียวเที่ยวไป ทีนี้เที่ยวไปไหน <laughs> ถ้าเที่ยวไปตามที่ดีก็เนี่ยมันยกตัวอย่างในตอนต้นรายการว่าทัวร์บุญ ไปทำบุญตามวัดต่างๆสถานที่ต่างๆที่ดี เนี่ย แล้วเมื่อเราทำปนี้บ่อยๆนี่ เวลา เกิดอะไรขึ้นนี่จิตของเราจะ ระลึกถึงแต่คุณงามความดี นะ และเมื่อเราฝึกสมาธิโดยมันจะไม่หลงลืม ในคิดที่ควรทำ ในคำที่ควรพูด นะเพราะว่า สติมันคุ้มครอง นะ คุ้มครองเมื่อไหร่ นี่คนตกมาแล้วลาโจนี้ <coughs> หัวเจ้านี้ไม่ทราบตกไหม ตัวเดียวยกยืนบาดแล้ว ถ้าว่าคนตกเรามีเครื่องคุ้มครองคือร่ม <laughs> ส่วนทางจิตนี่ พระพุทธเจ้าว่า สิ่งที่คุ้มครองจิต ก็บอกฝนย่อมรั่วรด ฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุงไม่ดีฉันใด กิเลส ย่อมรั่วรดจิต ที่ ไม่สำรวมฉันนั้น เพราะฉะนั้นต้องฝึกจิตให้มีความสำรวม ฝึกอยู่บ่อยๆทางโลกนั้นใจวัตถุอุปกรณ์แต่ในทางจิตนั้น ใจสติสมาธิปัญญา ในการคุ้มครองป้องกันกิเลส นะ เมื่อเราทำได้แบบนี้เราจะเข้าใจ โลกตามความเป็นจริง เมื่อมีความสูญเสียเสียหายหรือไม่ได้ดั่งใจก็ทำใจยอมรับได้ เมื่อได้มาแล้ว ไม่ว่าทรัพย์สินเงินทองข้าวของบริวาร สมบัติยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆเราก็ไม่หลง ไม่หลงเกียรติไม่ลืมตัว แล้วก็ไม่ มัวเมาในชีวิต นี่เพราะว่ามี ธรรมะเป็นเครื่องกำกับ แล้วก็ดำเนินไปในทางที่ถูกต้อง เนี่ยเหตุดีผลดี ทุกอย่างนี่เป็นไปตามเหตุปัจจัย ศาสนาพุทธของเรานี่ เน้นย้ำพระพุทธเจ้าเน้นย้ำเรื่อง เหตุปัจจัย เรื่องของกรรมกัน เราทำดีกับใครนี่ แม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะยังไม่ทันได้ ตอบแทนหรือระลึกบุญคุณ แต่ไม่เป็นไร เราไม่ต้องไปคาดหวัง เมื่อไรที่บุญได้ผลแล้วนี่ มันจะมาเองตามกาลเวลาของมัน ในทางตรงกันข้าม ถ้าไปทำไม่ดี ไปขอทุกข์ขอโทษหรือทำความชั่วไว้กับใคร ไม่ว่าบางที่มันยังไม่พ้นในวันนี้แต่วันหน้า กรรมมันก็จะให้พ้น แต่เนี่ย พอกรรมไม่พ้นนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัว ส่วนบุญถ้าบุญให้พ้นนี่เป็นสิ่งที่ แช่มชื่นใจสบายใจ เนี่ยแต่ระวังนะ เนี่ยเรื่องว่าการทำบุญที่เคยบอกแล้ว ทำบุญเนี่ยต้องเลือกให้ถูกต้องด้วย ไม่ ทำบาปมาสร้างบุญ ทำบาปมาสร้างบุญคือ สิ่งของ หรือว่าวัตถุประสงค์ในการทำนั้น เจตนาไม่ดี ต่างๆที่ทำดีแต่ถ้าเจตนาตอนต้นไม่ดีกับผลก็ไม่ดีในภายหลัง เราจะบอกว่าบางที่ทำบุญนั้นต้อง ระลึกถึงความสุจริตด้วย ตั้งแต่ ก่อนทำ กระทำ และก็หลังจากทำแล้ว ถ้าเป็นไปโดยชอบประกอบให้ทำดังนี้นี่ถือว่าบุญนั้นสำเร็จทุกประการ เอาละเวลาของรายการก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว ต้องก็อนุโมทนาขอบคุณกับญาติโยมที่ติดตามรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ เดิมนัดคุณประสิทธิ์รัตนไตรคุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ก็จงรมเป็นเดชา ปลวปัจจัยตันคิดหวังสิ่งไหน เตเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรม ก็สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จทุกคนทุกฐาน วันพระหน้าอย่าลืม มา เวียนเทียนปฏิบัติธรรม วันอาสาฬบูชาเข้าพรรษา ก้าวหน้าตอกออกหน้าทอม ตาม วัฒนธรรมที่ดีประเพณีของชาวปากใต้เราเจริญสุขเจริญพรพบกันใหม่อีกครั้งวันพระใหญ่วันพระหน้า ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น แปดค่ำ เดือนแปด เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า โยจะบุพเพ พมัชชิตวา ปัจฉา โสนัปพมัชชิติ โสมังโลกังปภาเสติ อัปภามุตโตวะ จันทิมา แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ผู้ใดประมาทมาก่อน ภายหลังกลับไม่ประมาท ผู้นั้น ย่อมยังโลกนี้ให้สว่าง เหมือนดวงจันทร์พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้น เจริญสุขเจริญพร